ร่องรอยของโบราณสถานที่น่าค้นหาและบูรณะกลับคืนมา สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เราพาท่านมาที่อำเภอราชสารนะครับ มาที่วัดเกาะราษฎร์ศรัทธารามนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกวัดปกปากนะครับ อยู่ที่ตำบลเมืองใหม่ อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับประวัติการก่อตั้งวัดนะครับ ตามข้อมูลของกรมการศาสนานะครับ ระบุว่าตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เดิมชื่อวัดโปกปากนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บริเวณปากคลองโปกปากนะครับ ต่อมาก็ได้เพี้ยนมาเป็นชื่อวัดปกปากนะครับ เนื่องจากบริเวณวัดนะครับ ทางด้านทิศเหนือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้นะครับ ติดกับคลองท่าลาดนะครับ ต่อมาน้ำได้กัดเซาะด้านหลังทางทิศตะวันตกนะครับ จนกลายเป็นพื้นที่เกาะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อทางการว่าวัดเกาะราษฎร์ศรัทธารามนะครับ บนศาลาการประเรียนมีพระพุทธรูปเก่าของวัดนะครับ ซึ่งถือเป็นโบราณวัตถุของวัดนะครับ ตามที่ผมเรียนสอบถามทางพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ ก็จะมีอยู่สององค์นะครับ เป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปประทับนั่งนะครับ ในส่วนรายละเอียดของการสร้างพระพุทธรูปนะครับ เราก็ไม่ทราบประวัติที่แน่ชัดนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีหนึ่งในสององค์นี้ที่เป็นพระประธานของพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ส่วนประวัติของพระพุทธรูปยืนนะครับ ก็มีทางพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเคยหายไปแล้วก็ได้กลับคืนมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมแล้วก็เล่าประวัติวัดต่อครับ ตามตำนานการสร้างวัดกล่าวว่านายแดงนางอ้วนเป็นผู้มีจิตศรัทธาที่ถวายที่ดินสร้างวัดนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์อิ่มเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับ พระขุนพิทักษ์อาณาเขตนะครับกำนันนายเพชรนางริมนายวอนายสอนนะครับ ร่วมกันบริจาคทรัพย์สินส่วนตัวแล้วก็เรี่ยไรจากชาวบ้านในการสร้างวัดขึ้นนะครับ โดยการสร้างพระอุโบสถขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ เสร็จปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ได้ผูกพัทธสีมานะครับ ต่อมาในสมัยของพระอธิการพร้อมนะครับ มาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ท่านก็ได้มีการจัดสร้างกุฏิขึ้นใหม่ และก็ซ่อมแซมของเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ และปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนที่ค้างอยู่ตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ลอยนะครับ จนสำเร็จนะครับ ส่วนเจ้าอาวาสอีกองค์ที่มีบทบาทสำคัญก็คือพระอธิการฟ้อนนะครับ สมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้พยายามบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะในวัดขึ้นใหม่นะครับ ทั้งหมดจนทำให้วัดมีกุฏิมีหอสวดมนต์ศาลาการประเรียนที่แข็งแรงนะครับ ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ท่านได้พิจารณาเห็นว่าพระอุโบสถหลังเก่าเนี่ยเริ่มชำรุดทรุดโทรมลงอย่างมาก แล้วก็ไม่ปลอดภัยในการทำสังฆกรรมนะครับ ก็ได้มีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมานะครับ คือหลังที่ผ่านมาที่เราเห็นนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ซึ่งสภาพทรุดโทรมมากเลยครับ ก็น่าจะแบบหมดแทบจะหมดสภาพครับ ถ้าจะมอง ส่วนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่จะเป็น เอ่อซุ้มเสมานะครับ ซึ่งเป็นฐานเป็นฐานสิงห์ซ้อนนะครับ ด้านบนก็ประดิษฐานใบเสมาซึ่งมีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะที่นิยมในช่วงของ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ตัวอย่างอย่างที่วัดเสม็ดเหนือนะครับ ที่จะมีลักษณะใบเสมาแบบนี้นะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นลวดลายของฐานสิงห์อย่างชัดเจนนะครับ ส่วน บริเวณนี้นะครับก็จะเห็นมีก้อนอิฐ เรียงเอ้ยกระจัดกระจายเรียงรายอยู่นะครับ ส่วนตัวพระอุโบสถเนี่ยจะเห็นว่าสภาพค่อนข้าง ผุพังนะครับ ที่หน้าบันก็มองมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะ ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นคลุมไปหมดเลยนะครับ ส่วนสภาพหลังคาเนี่ยก็ค่อนข้างทรุดโทรม นะครับ ช่วงที่ผมสนทนากับพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็มีความปรารถนาในในการที่จะบูรณะพระอุโบสถหลังนี้กลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก้มไปหยิบอิฐมารวมกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันเรียงรายกระจัดกระจายอยู่นะครับ ส่วนสภาพของพระอุโบสถโดยรวมนะครับ ก็จะเห็นว่าผนังด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยครับ ก็พังทลายลงไปแล้วนะครับ ทำให้เรามองเห็นว่าด้านในนะครับ มีเสาอยู่ทั้งหมดแปดต้นนะครับ ที่รองรับหลังคา นะครับ ข้างละสี่ต้นนะครับ แต่ยังเหลือช่องหน้าต่างให้เราเห็นหนึ่งช่องนะครับ ซึ่งจากสภาพที่เราเห็นและระยะที่กะด้วยสายตาที่ที่ผมมองเห็นนะครับ คาดว่าด้านข้างเนี่ยน่าจะมีช่องหน้าต่าง สามช่องนะครับ ส่วนลักษณะสถาปัตยกรรม ของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะเอ่อเป็นอาคารทรงไทยนะครับ อาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องปลายแหลมนะครับ ตัวอาคารตั้งอยู่บนฐานลักษณะฐานปัดนะครับ เราจะสังเกตเห็นร่องรอยของบัว หงายชัดเจนนิดนึงนะครับ จะเห็นคราบปูนอยู่นะครับ รอยที่เขาฉาบปูนไว้ เห็นแนวอิฐที่เขาก่อเป็นลวด แล้วก็ เห็นท้องไม้ เห็นหน้าดานของ ด้านบนค่อนข้างชัดนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะตัวพระอุโบสถน่าจะตั้งอยู่บนฐานปัดนะครับ แล้วก็สภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือที่ประตูทางเข้าออกเนี่ยฝั่งนี้ที่ผมเห็นนะครับ อยู่สองบาน ผมก็สันนิษฐานว่าพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็จะมีสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับอุโบสถที่วัดเสม็ดเหนือนะครับ ก็คือเป็นลักษณะอาคารทรงไทยนะครับ แต่ ว่าไม่ทราบว่ามีช่อฟ้าหรือใบระกาหางหงส์หรือเปล่านะครับ แต่สภาพปัจจุบันนะครับ เราไม่เห็นช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะครับ เหมือนที่วัดเขาสามสิบหาบครับ ก็ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านกันครับ ด้านนี้เราจะไม่เห็นช่องหน้าต่างเลยนะครับ แต่เราก็จะเห็นเค้าโครงของตัวพระอุโบสถค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ เสาไม้ที่ใช้ ค้ำหลังคานะครับ ที่เป็นตัวตั้งหลังคา ที่เราเดินผ่านมานะครับ ผมเห็นลักษณะคล้ายๆลูกนิมิตอยู่สามลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดช็อตเข้าไปให้ดูด้านในนะครับ ว่ามีลักษณะคล้ายๆลูกนิมิตไหมครับ เนี่ยนะครับ มีอยู่สามลูกนะครับ ลักษณะคล้ายๆลูกนิมิตครับ ลักษณะของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ตามข้อสันนิษฐานของผมนะครับ น่าจะเป็นอาคารทรงไทยนะครับ ก่ออิฐถือปูน หลังคาเป็นครึ่งไม้มุงกระเบื้องปลายแหลมนะครับ ตั้งอยู่บนฐานปัด หันหน้าไปทางคลองท่าลาดนะครับ ส่วนด้านหน้า ผมเข้าใจว่าด้านหน้าเนี่ยน่าจะพังทลายไปหมดแล้วนะครับ จะเห็น ประตูที่อยู่ด้านหลัง ก็คือน่าจะมีทางเข้าออกด้านหน้าด้านหลังเนี่ยข้างละ สองบานเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คงต้องให้ทางกรมศิลปากรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะนะครับ เข้ามาขุดค้นนะครับ ก็น่าจะได้รูปแบบที่ชัดเจนนะครับ ส่วนข้อสันนิษฐานของผมผมเข้าใจว่าด้านนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับ เพราะว่าด้านนี้จะหันไปทางคลองท่าลาดนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการสร้างวัดหรือเรือนบ้านอยู่อาศัยสมัยโบราณก็จะหันหน้าเข้าหาแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมนะครับสำหรับแนวความคิดผมก็น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกับที่วัดเสม็ดเหนือนะครับ ซึ่งทางช่อง Usuper The Channel เราเคยไปถ่ายทำที่วัดเสม็ดเหนือมาแล้วนะครับ ก็เลยพอเห็นเค้าโครงนะครับ คลิปนี้เราก็หวังว่าอุโบสถหลังเก่าของวัดปกปากก็จะได้รับการบูรณะนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากทางกรมศิลปากรหรือทางวัดเองนะครับ โดยรักษารูปแบบของอุโบสถหลังเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอุโบสถก็อาจจะหาเพิ่มจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีคนที่ทันเห็นอุโบสถหลังเก่ามากกว่านี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งอยู่หลังอุโบสถหลังใหม่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าอุโบสถหลังเก่าก็มีทั้งต้นพยอม ต้นพิกุล ต้นประดู่ แล้วก็ต้นโพนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณเยือนแหล่งตำนานและประวัติศาสตร์ที่วัดปกปาก หรือวัดเกาะราษฎร์ศรัทธาราม ของทางช่อง Usuper The Channel เราคงมี เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปย้อนรอยโบราณเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ